Hello，大家好，我是演员成毅。别再执着了，下载优酷国际版 APP 看《沉香如屑》吧，用你们的语言打开《沉香如屑》，和我一起沉浸式追剧吧。
เพราะฝืนลบความทรงจำของนางไป จึงเป็นได้เพียงปีศาจตัวหนึ่งเท่านั้น
ปีศาจ ไม่ทราบว่าตี้จินจะยินดีรับสิ่งนี้ไหม ลู่หมิงรับคำสั่งจากตี้จุน ให้มาส่งตี้จิน นี่คือเมล็ดบัวบึงเหยาฉือถึงตอนนั้นปลูกไว้ในโลกมนุษย์ คงจะงดงามไม่น้อยเลยทีเดียว หวังว่าสิ่งสวยงามนี้ จะช่วยปลอบประโลมใจของตี้จิน ตอนที่อยู่โลกมนุษย์ได้
ได้ ข้ารับไป
ท่านไม่สนใจน้ำใจพวกเราเช่นนี้ แต่กลับปฏิบัติดีกับของสิ่งหากตี้จินไม่อธิบายให้ชัดเจน เกรงว่าจะทำให้พวกข้าเสียใจ
เจ้าจะรู้สึกเช่นไรข้าไม่สนใจ
ไม่รบกวนตี้จินแล้ว
ไม่รบกวนตี้จินแล้ว
ขอบคุณตี้จินที่ช่วยเหลือ ไม่ทราบว่าเหยียนตั้นจะอยู่ดีหรือไม่
นางไปยังโลกมนุษย์แล้ว เพราะฝืนลบความทรงจำของนางไป จึงเป็นได้เพียงปีศาจตัวหนึ่งเท่านั้น
ปีศาจ <laughs> ปีศาจก็ดี อายุขัยยืนยาว คิดว่า นางคงได้ชีวิตอิสระมากขึ้น
เพียงแต่คิดไม่ถึงว่า วันนี้ข้าเองก็ต้องไปด้วยเช่นกัน หากได้พบกับนางอีกครั้ง รอตอนที่ข้ากลับหวนคืนแดนเทพ จะบอกกล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดของนางให้เจ้าทราบแน่
ขอบคุณตี้จิน คนธรรมดากายเนื้อเป็นมนุษย์ รับพลังมหาเทพไม่ไหว คนแดนเทพผ่านวิบากไปโลกมนุษย์ ล้วนจะมีอาภรณ์ไหมสวรรค์เกิดขึ้นห่อหุ้มจิตวิญญาณ เพื่อไม่ให้กายเนื้อระเบิด ดังนั้น ตี้จินต้องปกป้องอาภรณ์เซียนให้ดี ยิ่งต้องปกป้องเหยียนตั้น ให้ดี
ข้ารู้แล้ว
ผ่านวิบากไปยังโลกมนุษย์ จำเป็นต้องประสบทุกขภัยทั้ง8ของชีวิต ขอให้ตี้จิน รักษาตัว
ถ้าเทียบกับที่นางเจอในแม่น้ำลืมเลือน ของข้ายังเล็กน้อยกว่ายิ่งนัก น้ำส่งตี้จิน
孤寂蓬莱却人间客，是一众生与爱难求。掸去尘埃又会如何？空有热烈无依归。
千江有水千江醉，为情狂，为恩义奉陪。辨人生鬼魅，无我亦无为，浊尘父慈悲。哪怕一次有去无回，赠我真心与红尘同美。可错过，可扬回，风作有情人的悲。
อืม